ONE ลุมพินี 90 วิเคราะห์มวยมันพันเดือด สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE ลุมพินี และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 90 นะฮะ ก่อนอื่นต้องมาสรุปผลการแข่งขันของ ONE ลุมพินีที่ 89 คู่ที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนนะครับ ผมวิเคราะห์ไป 5 คู่ชนะ 3 แพ้ 2 นะฮะ เป็นอะไรที่ล้มเหลวมากๆสำหรับผมนะครับ ถึงแม้ว่าจะชนะมากกว่าแพ้ และที่เซ็งที่สุดก็น่าจะเป็นคู่ขุนศึกนะครับที่เปลี่ยนคู่ชกมันก็เลยทำให้ผมลังเลตอนแรกผมก็เชียร์ขุนศึกไปแล้วแหละ เปลี่ยนคู่ชกอีกผมก็ยังกัดฟันเชียร์ขุนศึกอีก แต่ผมดันไปเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายชอบความบ้าดีเดือดของเจ้าโมฮัมเหม็ดเซียซาลานีนะครับผม ความอึดถึกทน แต่ก็มีแต่ความอึดถึกทนจริงๆอะฮะ ไม่ออกอาวุธไม่อะไรเลย เหมือนมาต่อยเอาค่าตัวเฉยๆก็เซ็งกันไปตามๆกันครับ ถือว่าล้มเหลวนะฮะในสัปดาห์ที่ 89 แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาของมวยของกีฬานะฮะ โอเคครับ สัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเอาคู่ที่ผมชอบมาวิเคราะห์ให้ฟังเหมือนเดิมเช่นเคย จะมีคู่ไหนบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ เป็นทางด้านอาเลซิโอ มาลาเทสตาพบกับฟาบิโอ เรอิส เริ่มที่อาเลซิโอ มาลาเทสตาก่อนเลยนะครับ จอมดีเดือดจากอิตาลีวัย 23 ปี ตัวตึงจากไทยไฟท์เข้ามาต่อยในรายการ ONE ลุมพินี 2 ไฟท์ละ เป็นการชนะ 1 และก็แพ้ 1 นะครับ เปิดตัวด้วยการแพ้คะแนนเอกฉันท์เพราะว่าโดนนับไปเจ้าตัวน่าจะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่ จับจุดยังไม่ถูกเท่าไหร่ ในไฟท์ที่ 2 เจอกับนักมวยชาวลาววิรชนนะฮะ เจ้าตัวกด TKO ไปเลยนะครับผมด้วยพลังหมัดที่หนักหน่วงและแม่นยำสไตล์การชกของอเลซิโอนี่ก็จะเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับ หมัดแม่นหมัดคมออกหมัดได้รวดเร็วมากๆ ร่างกายค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนให้เราได้เห็นนั่นก็คือความเปิดหน้านะฮะ ด้วยความเป็นมวยบู๊การ์ดค่อนข้างที่จะหลวมมากโดนอาวุธคู่ต่อสู้ ทั้ง2ไฟท์ที่ผ่านมาโดนนับทั้ง2ไฟท์นะฮะ ความเปิดหน้าของแกนี่แหละ แต่ว่าสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ฟื้นตัวได้โอเคเลยแหละ โดนต่อยแต่ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วและด้วยพลังหมัดที่รวดเร็วของเจ้าตัวด้วยความแม่นทำให้เจ้าตัวสามารถกดน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับในไฟท์ที่ผ่านมา และไฟท์นี้เป็นไฟท์ที่ 3 ก็มารอดูว่าเจ้าตัวจะเก็บความบ้าดีเดือด เก็บความบู๊ดุดัน ความหมัดแม่นหมัดคมของเจ้าตัวไว้ได้หรือเปล่า และเก็บชัยต่อเนื่อง หรือว่าจะพลาดแพ้ให้กับนักชกชาวโปรตุเกสไป รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามมาที่ฟาบิโอ เซนเซตินอล เรอิสนักชกโปรตุเกสวัย 27 ปีจากทีมเมดิซาทูนะครับผม ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยมาก็หลายไฟต์แล้วนะ น่าจะ 6 ไฟต์แล้ว เป็นการแพ้ 3 ชนะ 3 นะครับ ไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะปกรณ์ พีเคแสนชัยไปด้วยกันน็อกเอาท์เลยนะฮะ ก่อนที่แกจะชนะปกรณ์ได้เนี่ย3ไฟต์ก่อนหน้าแกแพ้รวดนะครับผมเจ้าฟาบิโอเนี่ยฟาบิโอนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมน็อกมวยไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมชนะน็อกเฟอร์รารี่ชนะน็อกแสงมณีตั้งแต่ปี 2023 ชนะน็อกปกรณ์ล่าสุดนี่แหละฮะแต่เจอต่างชาติ 2 คนซอลินอูกับวลาดิเมียร์คุตมินเนี่ยแกแพ้รวดนะครับผมมีพลาดแพ้คะแนนให้พงศิริด้วยไฟหนึ่งสไตล์การชกแกก็เป็นมวยหมัดนี่แหละครับผมมวยหมัดหนักมีอาวุธค่อนข้างหลากหลายแต่ที่เห็นได้ชัดก็หมัดที่หนักนะฮะสามารถน็อกนักชกไทยมาทั้ง3คนเลยหมัดของแกเนี่ยก็เรียกได้ว่าอันตรายมากๆนะครับผมหมัดหนักหมัดแรงหมัดคมมีเสริมเข่ามีเสริมศอกด้วยแต่ก็ยังมีจุดอ่อนนะครับเจ้าฟาบิโอนี่ก็คือโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเวลาโดนเนี่ยออกอาการเห็นได้ชัดเลยตอนต่อยกับซอลินอูนักชกกะเหรี่ยงเนี่ยโดนแยบหน้าไปบางๆเนี่ยถึงกับมีอาการเลยนะครับผมเราดูมันก็ดูเหมือนเบาๆอะฮะจริงๆอาจจะโดนแรงก็ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่เห็นได้ชัดคือเจ้าตัวก็โดนไม่ค่อยได้เหมือนกันเจ้าฟาบิโอก็น่าจะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของเจ้าตัวนะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าการมาเจอกับนักชกบ้าดีเดือดจากอิตาลีเจ้าอาเลซิโอเนี่ยเจ้าตัวจะรับพลังหมัดความรวดเร็วความแม่นของอาเลซิโอได้หรือเปล่าและคว้าชัยเป็นไฟท์ที่2ติดต่อกันหรือว่าจะพลิกพลาดให้เจ้านักชกดีเดือดจากอิตาลีก็ต้องมารอเชียร์รอชมกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับอาเลซิโอ มาลาเทสตาพบกับฟาบิโอ เรอิสผมค่อนข้างชื่นชอบไปที่อาเลซิโอ มาลาเทสตานะฮะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นมวยหมัดหนักหมัดแม่นด้วยกันทั้งคู่แต่เจ้าอาเลซิโอเนี่ยมีความรวดเร็วมากกว่านะครับและสภาพร่างกายผมถือว่าค่อนข้างดีกว่าเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้ลงไปนับเนี่ยเจ้าตัวสามารถฟื้นขึ้นมาได้เร็วกว่านะครับด้วยอายุที่น้อยกว่าแต่เจ้าฟาบิโอก็ไม่ใช่คนที่อายุเยอะหรอกครับเพิ่ง27 ปีแต่เราเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้จังๆเนี่ยถึงกับเป๋ไปเลยก็มีนะครับเจ้าฟาบิโอและฟาบิโอเนี่ยของชอบเขาคือคนไทยนะฮะไม่ใช่ต่างชาตินะครับ <laughs> ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมขอซื้อความเร็วความสดความหนักความแม่นของเจ้าอาเลซิโอ มาลาเทสตาวัยรุ่นเลือดร้อนจากอิตาลีนะครับคู่นี้มีนับมีน็อกไม่ครบยกแน่นอนรอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับระหว่างเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์พบกับโซเนอร์เซน เริ่มกันที่เพชรกาฟิลก่อนเลยแล้วกันนะครับนักชกอายุน้อยวัย 22 ปีเท่านั้นเองฝีมือดีมากๆเป็นมวยที่ครบเครื่องอีกคนนึงเลยอนาคตน่าจะสดใสน่าจับตามองเอามากๆเลยนะครับเจ้าเพชรกาฟิลต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเนี่ยต่อยมา3ไฟเป็นการชนะ2แพ้1นะฮะก็คือการแพ้ไฟล่าสุดนี่แหละสไตล์การชกของเจ้าตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเป็นมวยที่ครบเครื่องมากๆอาวุธมีทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกหนักทุกลูกสภาพร่างกายก็ดีเลยทีเดียวนะครับมีลูกบ้ามีบู๊ดุดันบ้าเลือดดีทีเดียวเลยต่อยแต่ละไฟเนี่ยถูกใจแฟนมวยจริงๆเลยนะฮะใน2ไฟแรกที่เจ้าตัวชนะคะแนนเอกฉันท์เนี่ยถึงแม้ไม่ใช่ชนะน็อกแต่ได้โบนัสทั้ง2ไฟนะฮะก็ด้วยความต่อยถูกใจแฟนมวยถูกใจบอสชาตรีนี่แหละครับออกอาวุธทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกสวยงามมากและที่ผมชอบที่สุดของเจ้าเพชรกาฟิลก็คือการออกศอกนี่แหละครับผมเป็นคนที่ไล่แขนดักศอกได้อันตรายสุดๆเลยมีการปักศอกมีศอกนำได้ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับผมกล้าออกอาวุธทุกลูกที่ซ้อมมาไม่ใช่ออกแค่อยู่ค่ายมวยนะฮะ บนเวทีเขาใช้หมดเป็นอีกหนึ่งนักชกที่น่าจับตามองเลยนะครับต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้เจ้าตัวจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งหรือไม่หลังจากแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปในไฟต์ล่าสุดรอชมรอเชียร์กันครับข้ามฝั่งมาที่โซเนอร์เซน Golden Boy นักชกจากตุรกีวัย 28 ปีทีมเมดิซาตูนะฮะต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 5 ไฟต์นะครับเป็นการชนะ 3 แพ้ 2 นะฮะและในไฟต์ที่เขาชนะนั้นเขาน็อกคู่ต่อสู้ชาวไทยหมดเลยนะครับผม 2 ไฟต์แรกที่มาต่อยและไฟต์ล่าสุดและไฟต์ที่แพ้ก็เป็นการแพ้ให้นักชกไทยนั่นแหละฮะแพ้คะแนนทั้ง 2 ไฟต์สไตล์การชกเจ้าโซเนอร์เซนเนี่ยเป็นคนที่หมัดอันตรายมากมวยหมัดว่าอย่างนั้นเถอะไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อรอจังหวะออกหมัดได้คมได้แม่นยำและหนักหน่วงเลยทีเดียวหนักไม่หนักนักชกไทยก็ลงไปกองทั้ง3นะฮะที่เจ้าตัวน็อกมาอันตรายสุดๆไปเลยและมีแข้งนำนะฮะจังหวะที่ไม่ได้เข้าไปต่อยหมัดเจ้าตัวก็มีแข้งเสริมนะครับแต่ส่วนใหญ่อาวุธที่ออกจะเป็นหมัดนะครับคือคู่ต่อสู้ไม่สามารถประมาทเจ้าโซเนอร์เซนได้เลยนะครับเวลาแกออกหมัดแต่ละทีเนี่ยออกมาเป็นชุดนะครับแม่นยำคมกริบหนักหน่วงถ้าร่างกายไม่ดีจริงเนี่ยหลับได้เลยนะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าตัวจะยังคงความร้อนแรงคว้าชัยติดต่อกันเป็นไฟท์ที่ 2 ได้หรือไม่เมื่อเจอกับนักชกไทยอีกแล้วแปลกดีเหมือนกันนะฮะเจ้าโซเนอร์เซนเนี่ยเจอแต่นักชกไทยล้วนๆเลยและยังไม่พลาดท่าน็อกให้นักชกไทยนะครับมีแค่แพ้คะแนนต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไฟท์นี้นะครับเพชรกาฟิลกับโซเนอร์เซนผมค่อนข้างชื่นชอบไปที่เพชรกาฟิลนะฮะผมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะฮะรู้ว่าหมัดของโซเนอร์เซนเนี่ยอันตรายแค่ไหนแต่ว่าด้วยสไตล์การชกของเพชรกาฟิลนั่นแหละครับมันสนุกเหลือเกินมันได้ใจเหลือเกินหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยและการออกอาวุธมีทุกลูกให้เราได้เห็นนะครับหมัดเท้าเข่าศอกโดยเฉพาะศอกเนี่ยผมชอบมากและเมื่อมาเจอมวยหมัดแบบโซเนอร์เซนเนี่ยมวยหมัดมาก็ดักศอกไปเลยคือถ้ามีจังหวะดีๆเนี่ยสามารถเอาชนะได้เลยนะฮะแล้วเจ้าเพชรกาฟิลก็เป็นคนที่อาวุธหนักแรงทุกลูกอยู่แล้วการออกศอกก็ดีมากๆอยู่ที่ว่าเจ้าตัวจะเกรงหรือเปล่าเมื่อมาเจอกับนักชกต่างชาติไฟแรกใน ONE ลุมพินีแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเรื่องหัวจิตหัวใจผ่านอยู่แล้วใจเกินร้อยอาวุธหนักแรงขอแค่เจ้าตัวมีสมาธิในเกมที่ต่อยไม่หลุดสมาธิไปผมว่าอาวุธหนักๆแรงๆศอกคมๆของเพชรกาฟิลอาจทำโซเนอร์เซนหลับได้เลยนะฮะถึงแม้ว่าโซเนอร์เซนจะยังไม่เคยโดนน็อกแต่ว่าหมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับโดยเฉพาะศอกสิ่งที่นักชกต่างชาติกลัวนักชกไทยมากที่สุดเลยนะครับศอกเนี่ยก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก็ 50-50 นะครับคู่นี้เพราะหมัดโซเนอร์เซนอย่างที่บอกไปอันตรายเหลือเกินกดนักชกไทยมาแล้ว3รายอยู่ที่ว่าคุณจะชอบใครเลยนะฮะแต่ว่าผมขอเลือกไปที่ความบ้าดีเดือดความบู๊ดุดันสไตล์การชกที่เร้าใจเหลือเกินของเพชรกาฟิลนะครับไฟนี้ มากันที่คู่ต่อไปนะฮะระหว่างแรมบ้องสอเถรพัฒน์พบกับปตักเอกซินบีมวยไทยนะฮะเริ่มที่แรมบ้องก่อนเลยแล้วกันนะครับผมต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 9 ไฟต์นะครับเจ้าตัวแพ้ไปเพียงแค่ 2 ไฟต์เท่านั้นชนะถึง 7 ไฟต์เลยทีเดียวและตอนนี้เจ้าตัวทำสถิติชนะต่อเนื่องที่ 6 ไฟต์นะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะเจ้าแรมบ้องเนี่ยเส้นทางสู่ ONE ใหญ่มันช่างสวยหรูซะเหลือเกินขอแค่เก็บชัยได้ต่อเนื่องก็มีสิทธิ์ได้นะครับเพราะว่าชนะต่อเนื่องกันมาตั้ง 6 ไฟต์แล้วเจ้าแรมบ้องนี่เป็นคนที่ครบเครื่องนะสำหรับผมเป็นมวยฝีมือเลยทีเดียวหมัดเท้าเข่าศอกมีครบเครื่องรู้จังหวะออกอาวุธไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อดึงจังหวะออกอาวุธได้สวยหลบหมัดได้สวยและมีความหนักแรงในการออกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งไม่ว่าจะเป็นหมัดโดยเฉพาะหมัดซ้ายของเขาเนี่ยเหวี่ยงไปทีได้ลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะฮะเจ้าตัวกดนับคู่ต่อสู้มาไม่รู้กี่คนแล้วนะฮะตั้งแต่ต่อยมาเนี่ยหนักแรงเอามากๆและเจ้าแรมบ้องนี่เป็นคนที่มีสภาพร่างกายที่ดีมากๆเลยนะครับผมมีความแข็งแรงมีความอึดถึกทนร่างกายดีมีความฟิตเวลาเจ้าตัวโดนต่อยลงไปนับลงไปกองหนักๆแรงๆเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวยังสามารถฟื้นร่างกายขึ้นมาแล้วชกต่อได้นะฮะแสดงว่าสภาพร่างกายเนี่ยฟิตสุดๆไปเลยเจ้าแรมบ้องคือถ้าเจ้าตัวไม่โดนอาวุธแบบจังๆจะๆจริงๆเนี่ยไม่ลงไปกองแน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต่อยมาก็แพ้น็อกไปแค่ไฟเดียวแพ้เพชรลำพูนตั้งแต่ไฟแรกที่มา ONE ลุมพินีไฟนั้นก็โดนไปจังๆจริงๆนะฮะเป็นใครก็ลงไปกองเหมือนกันก็มารอดูว่าไฟนี้เจ้าตัวจะยังคงความร้อนแรงไว้ได้หรือเปล่าความหนักแรงของเจ้าตัวจะพาคว้าชัยไฟที่ 7 ติดต่อกันได้หรือไม่รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามมาที่ปตักเอกซินบีมวยไทยนะฮะต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 3 ไฟต์เป็นแพ้ชนะสลับกันเลยนะฮะไฟต์แรกเปิดตัวมาเนี่ยเป็นการแพ้คะแนนให้กับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะฮะเหมือนกับแรมบ้องเลยแต่แรมบ้องแพ้น็อกนะครับแล้วไฟต์ต่อมาเจ้าตัวก็กดน็อกคู่ต่อสู้ไปได้แต่ไฟต์ล่าสุดก็เป็นการแพ้คะแนนไปเจ้าปตักเอกเนี่ยเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับผมอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกมีครบเดินชกเดินต่อยเดินทำไม่มีหยุดเหมือนกันไม่มีออกอาการถอยให้ได้เห็นเหมือนกันนะฮะและที่สำคัญนะครับสภาพร่างกายเจ้าตัวก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับโดนอาวุธคู่ต่อสู้ในแต่ละไฟต์เนี่ยที่แพ้มาไม่รู้เท่าไหร่นะฮะแต่เจ้าตัวยังทนได้แต่ก็มีอาการให้เห็นนะครับว่าโดนหนักๆทีไรเนี่ยสะดุ้งทุกทีนะครับเจ้าปตักเอกแต่ด้วยหัวจิตหัวใจนะฮะเจ้าตัวกัดฟันสู้มาจนครบยกได้ไม่ว่าจะเป็นกับเพชรลำพูนไม่ว่าจะเป็นกับเด่นเกรียงไกรส่วนเรื่องอาวุธก็มีความหนักแรงอยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเจ้าตัวจะชกเข้าเป้าดีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นแม่นหรือเปล่าถ้าวันนั้นแม่นก็ได้ลุ้นได้เสียเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่แม่นก็ยังคงมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับที่จะทนอาวุธคู่ต่อสู้ได้แต่หนึ่งอย่างที่การันตีของเจ้าปตักเอกคือเป็นมวยบู๊เดินทำตลอดนะฮะไม่มีถอยให้เห็นแน่นอนต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้เจ้าตัวจะกลับมาชนะได้หรือเปล่ารอชมรอเชียร์กันครับ คู่นี้ระหว่างแรมบ้องกับปตักเอกผมค่อนข้างชื่นชอบไปที่แรมบ้องนะฮะเนื่องด้วยเป็นคนที่มีฝีมือในการชกค่อนข้างที่จะดีเลยสายตาดี จังหวะการออกอาวุธฉลาดไม่ออกมั่วซั่วเดินได้ถอยเป็นนะครับอาวุธหนักแรงเหมือนกันเจ้าปตักเอกก็อาวุธหนักแรงแต่ว่าเจ้าปตักเอกจะเป็นมวยเดินเข้าหาซะส่วนใหญ่และมันทำให้โดนอาวุธคู่ต่อสู้เยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าระบบการป้องกันตัวเจ้าตัวก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นพอมันโดนอาวุธคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วมันสะสมอะครับแม้ว่าร่างกายจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ถ้ามันโดนไปเรื่อยๆแล้วยิ่งถ้ามาโดนอาวุธหนักๆของแรมบ้องเนี่ยก็มีสิทธิ์ลงไปนอนได้เหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับในไฟต์นี้อาจจะเป็นวันที่เจ้าปตักเอกมาแม่นนะครับออกอาวุธได้เข้าเป้าแม่นยำเพราะเจ้าตัวก็มีความหนักแรงอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบใครเลยครับแต่โดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบฝีมือของแรมบ้องนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายเดินได้ถอยเป็นและอาวุธหนักแรงมากๆขอเชียร์ไปที่แรมบ้องนะครับผม มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเด็ดดวงเล็กวันของโอม MBK พบกับอัสซาดุลาอิมานกาซาลีเอฟรัสเซียอันตรายจริงๆคู่นี้ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับรอบนึงแต่ว่าในสัปดาห์นั้นเจ้าอัสซาดุลาจากรัสเซียนี่ป่วยนะครับป่วยกระทันหันก็เลยถอนชกไปแล้วพอมาวันลุมพินีที่ 90 เนี่ยทั้งคู่ก็พร้อมนะครับร่างกายพร้อมทุกอย่างพร้อมพร้อมจะเจอกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิเคราะห์อันเก่าของคู่นี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เริ่มกันที่เด็ดดวงเล็กวันของโอม MBK นะฮะนักชกไทยอายุน้อยฟอร์มดีอีกหนึ่งคนเลยนะฮะเป็นแชมป์ Road to ONE และได้เข้ามาสู่ในสัญญารายการ ONE Championship นะฮะผมฟอร์มในรายการ ONE เนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับเขาแพ้ไปเพียง2ไฟท์เท่านั้นและที่แพ้ก็คือแพ้คนเดียวกันคือแพ้ให้นักรบแฟร์เท็กซ์เจอมาหมดเลยสำหรับเด็ดดวงเล็กก็เป็นมวยที่ฝีมือดีคนหนึ่งเลยแข้ง 5G ว่างั้นเถอะสไตล์การชกเนี่ยอาวุธหลักๆของเขาก็อย่างว่าแหละครับแข้ง 5G เป็นคนที่ออกแข้งได้ดีมากๆเลยนะฮะทั้งซ้ายและขวาและเป็นนักมวยไม่กี่คนหรอกครับที่เราจะได้เห็นเขาเบิ้ลแข้ง2ที3ทีติดกันนะปกติเราจะเห็นนักมวยแค่ตอนซ้อมใช่ไหมเบิ้ลแข้งให้ดูเนี่ยแต่ว่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยใช้บนเวทีจริงเลยนะฮะสำหรับฟอร์มโดยรวมของเด็ดดวงเล็กก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างประปรายกันไปนะครับแต่ว่าก็ชนะมารัวๆเลยก่อนที่จะมาแพ้อาวุธเนี่ยก็แข้งนี่แหละฮะอาวุธหลักก็มีหมัดบ้างวงในก็มีตีเข่าให้เห็น ขาดเพียงแต่ศอกเท่านั้นนะครับสำหรับเด็ดดวงเล็กไม่ค่อยมีศอกให้เห็นคือตั้งแต่ต่อยมาในรายการวันเนี่ยคือแทบจะนับอาวุธศอกได้เลยถ้าเราตั้งใจดูดีๆคือเป็นคนไม่ถนัดศอกว่างั้นเถอะแต่เรื่องแข้งเนี่ยก็โอเคเลยแหละแข้ง 5G สไตล์การต่อยเป็นนักชกที่ต่อยค่อนข้างฉลาดนะครับฉลาดออกอาวุธแล้วก็หาจังหวะเตะได้ดีเลยทีเดียวโยกตัวโยกซ้ายโยกขวาหาจังหวะเตะการป้องกันก็ค่อนข้างรัดกุมเลยทีเดียวนะฮะและแผลของเด็ดดวงเล็กที่ผมมองเห็นเนี่ยน่าจะเป็นในไฟท์ที่ต่อยไม่ดีแกจะมีความกล้ากลัวๆที่จะออกอาวุธนะฮะเหมือนคิดจะออกแต่ก็ไม่ออกเหมือนยึกยักมากเกินไปมันก็เลยดูเหมือนคนแบบเหมือนคิดอะไรอยู่ในหัวมากเกินไปอ่ะจะออกไม่ออกจะออกดีไม่ออกดีถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกให้ลองดูที่เสือแบล็คตอนขึ้นมารายการวันใหญ่นั่นแหละฮะสไตล์อย่างนั้นเลยร่างกายดีอะไรดีทุกอย่างแต่เหมือนกล้ากลัวที่จะออกอาวุธและอีกแผลหนึ่งก็คือที่แกแพ้นักรบมา2ไฟต์ติดไฟต์แรกแพ้น็อกไฟต์ที่2ก็แพ้เหมือนกันมีจังหวะเสียมวยให้เห็นเลยทีเดียววิ่งเสียมวยเลยก็คือเวลาแกโดนมวยที่เดินบู๊เดินบวกอ่ะเดินชกแข็งแกร่งหมัดหนักแบบนักรบเนี่ยเหมือนทรงแกไม่ค่อยได้อ่ะเหมือนไม่รู้จะตั้งรับยังไงอะฮะเพราะว่าที่ชนะมาส่วนใหญ่ก็จะเจอนักมวยแบบไม่ได้เดินบู๊เดินบทเหมือนนักรบอ่ะไม่ได้เดินหนักขนาดนี้ก็เลยทำให้เจ้าตัวออกอาวุธเก็บแข้งสาดแข้งเก็บคะแนนชนะไปได้ไฟท์ที่ผมประทับใจมากที่สุดและผมคิดว่าเจ้าตัวก็น่าจะประทับใจเช่นกันในชีวิตเลยนะฮะหนึ่งไฟท์ก็คือเจอกับก้องศึกนั่นแหละเป็นไฟท์ที่แกต่อยดีมากออกอาวุธได้ดุดันเร้าใจดีเหลือเกินสู้กันแบบคู่ขี้สูสีเลยอ่ะและเจ้าตัวก็ทำได้ดีมากก็เป็นการชนะคะแนนก้องศึกไปสุดมันเลยคือถ้าเจ้าตัวออกอาวุธได้แบบไฟท์ที่เจอก้องศึกถ้าต่อสู้ได้แบบไฟท์นั้นผมว่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยสู้กับใครก็ได้นะฮะเผลอๆตอนเจอกับนักรบเนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าก็อย่างว่าแหละฮะเจอมวยบทหนักแบบนักรบก็เรียบร้อยไปเลยนี่แหละครับแผลที่ผมมองเห็นของเด็ดดวงเล็กมีความสองจิตสองใจเวลาจะออกอาวุธอยู่บ้างแล้วก็เวลาเจอมวยเดินทำเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะส่วนอาวุธความหลากหลายมีอยู่แล้วครับออกแข้งได้ดีซ้ายขวาเบิ้ลแข้งได้ค่อนข้างสวยงามเลยขาดเพียงแต่ศอกเท่านั้นก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟนี้เจ้าตัวจะเรียกศรัทธากลับมาได้ไหมหลังจากแพ้คะแนนให้นักรบไปและเป็นการแพ้ให้นักรบครั้งที่2ติดต่อกันนะฮะ มากันทางด้านอัสซาดุลา อิมานกาซิลีเอฟรัสเซียอันตรายวัย 21 ปีหรือ 22 ปีก็ไม่ทราบไม่แน่ชัดนะฮะน่าจะ 22 แล้วแหละจากทีมเมดิซาตูนะฮะโอ้โหแค่ได้ยินชื่อทีมก็การันตีเลยว่าเป็นมวยที่เก่งแน่นอนสำหรับอัสซาดูลานะฮะชื่อยาวซะเหลือเกินผมขอเรียกว่าอัสซาแล้วกันง่ายๆดีอัสซาดูลายอดนักมวยจากรัสเซียส่วนสูงนี่ดีเลยทีเดียวเป็นนักมวยเชิงสูงสูง 180 เซนติเมตรนะฮะต่อยในวันมา2ไฟท์ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมครับทั้ง2ไฟท์ชนะน็อกนักชกไทยและนักชกอุซเบกิสถานในยกแรกทั้ง2ไฟท์อ่ะด้วยพลังหมัดของแกด้วยหมัดที่คมกริบของแก คือเราแทบจะไม่เห็นฟอร์มเลยว่าเจ้าอัสซ่าเนี่ยต่อยได้ดีแค่ไหน skill การออกอาวุธ skill มวยอะไรดีแค่ไหนไม่ได้ดูเลยนะฮะเพราะว่าน็อกคู่ต่อสู้ตั้งแต่ยกหนึ่งคือน่ากลัวมากอะฮะเป็นนักมวยที่สูงและมีความเร็วในการออกอาวุธมี footwork ที่ดีตามสไตล์รัสเซียอาวุธค่อนข้างที่จะหลากหลายหมัดเท้าเข่าศอกมีครบนะครับอัสซ่าและที่น่ากลัวที่สุดก็น่าจะเป็นหมัดตามสไตล์รัสเซียฮะหมัดเร็วหมัดแม่นหาช่องต่อยได้ดีใครโดนเป็นหลับได้แน่นอนนะครับสำหรับรัสเซียตัวนี้เจ้าอัสซาดูลาก็คือยังไม่เห็นจุดอ่อนเลยนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงชกไม่ว่าจะเป็นความเร็วไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายความยืนมวยนิ่งมีครบทุกอย่างก็ต้องมารอดูกันว่าเจอกับเด็ดดวงเล็กมันอาจจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปจาก2ไฟท์ที่เขาน็อกคู่ต่อสู้มาหรือเปล่านะครับและในไฟท์นี้สำหรับเด็ดดวงเล็กกับอัสซาดูลานะฮะอายุอานามไล่เลี่ยกัน 22 23 พอๆกันส่วนสูงเนี่ยรัสเซียจะดีกว่าประมาณ 5-6 เซนนะฮะก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเกินไปมากเท่าไหร่เรื่องอาวุธมวยเนี่ยผมว่าพอๆกันเลยนะฮะแต่ถ้าเรื่องการเตะการใช้แข้งก็น่าจะเป็นเด็ดดวงเล็กแหละครับแต่ถ้าเรื่องหมัดก็ต้องให้อัสซาดูลาสไตล์การยืนมวยก็ใกล้เคียงกันนะครับเด็ดดวงเล็กก็ไม่ใช่มวยที่จะเดินเข้าทำตลอดเวลาเป็นมวยที่หาจังหวะออกอาวุธเหมือนกันส่วนอัสซาดูลาก็เป็นคนที่ยืนมวยนิ่งเหมือนกันรอจังหวะออกหมัดสวยๆเหมือนกันแต่จังหวะปิดเกมเนี่ยน่ากลัวเลยทีเดียวและในไฟต์นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อัสซาดูลานะฮะจริงๆผมชอบสไตล์เด็ดดวงเล็กนะการออกแข้งที่รวดเร็วออกแข้งเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยมีตีเข่าวงในสวยๆเพียงแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับแผลของเด็ดดวงเล็กคือในหลายๆไฟต์เลยจะมีจังหวะที่แกคิดจะออกก็ไม่ออกอย่างเงี้ยเหมือนคิดแล้วคิดอีกก็กล้ากลัวที่จะออกอาวุธและถ้าเจอมวยเดินบทอย่างเงี้ยแล้วอัสซาดูลาเป็นมวยที่จังหวะที่จะปิดเกมนี่น่ากลัวมากเลยนะฮะเดินเข้าไปรัวหมัดต่อยแม่นซะด้วยและต่างชาติเขาไม่ได้กลัวแข้งนะครับเขากลัวศอกเป็นสิ่งที่เด็ดดวงเล็กไม่มีด้วยนะฮะคือถ้าคุณจะใช้แข้งในการจัดการกับนักชกต่างชาติเนี่ยคุณต้องหนักระดับตะวันฉาย Superbon น้องโอหรือซุปเปอร์เล็กอย่างเงี้ยคือต้องหนักขนาดนั้นเลยอ่ะต่างชาติถึงจะแหยงอย่างเงี้ยแล้วเจ้าอัสซาดูลาก็มีจังหวะจับขาคู่ต่อสู้ไว้เยอะแยะเลยนะฮะในไฟต์แรกที่ผมเห็นต่อยกับมวยไทยเตะไปแกจับขาออกหมัดได้สบายเลยนะแล้วส่วนสูงช่วงชกที่ยาวกว่าเล็กน้อยเนี่ยน่าจะทำให้แกค่อนข้างได้เปรียบนะครับจับขาต่อยหมัดล่วงได้เลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าเด็ดดวงเล็กจะกู้ศรัทธากลับมาได้หรือเปล่าหรือว่าอัสซาดูลาจะแรงต่อเนื่องคว้าชัยติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 3 ก็มารอชมรอเชียร์กันนะครับผม และมากันที่คู่เอกของรายการนะฮะเป็นทางด้านก้องไกลสอสมหมายพบกับแอนต้าคาเซม เริ่มที่ก้องไกลสอสมหมายก่อนเลยนะครับผมต่อยในรายการ ONE มา 8 ไฟต์แล้ว เป็นการชนะเพียง 3 ไฟต์เท่านั้นนะครับ แพ้ไปถึง 5 ไฟต์เลย ส่วนใหญ่ถ้าไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกนะครับ เจ้าก้องไกลเนี่ยมีแค่แพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับ Superbon วันของโอมตั้งแต่ปี 2023 แล้วฮะแล้วก็เป็นแพ้ให้คนเดียวกันนี่แหละ น่าจะเป็นการแก้มือกันนั่นแหละ แต่เป็นการแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปทั้งคู่ หลังจากนั้นมาเจ้าตัวกดน็อกคู่ต่อสู้ 2 ไฟต์ติดนะครับและหลังจากชนะน็อก2ไฟต์ติด 3 ไฟต์ถัดมาเจ้าตัวแพ้น็อกหมดเลยนะ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ และไฟต์ล่าสุดก็กดน็อกนักชกจากโมร็อกโกไปได้นะฮะก็ถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผมสังเกตว่าในช่วงที่เจ้าตัวแพ้ 3 ไฟต์ติดๆกันน่ะและเป็นการแพ้น็อกเอาท์ทั้งหมดเลย เจ้าก้องไกลเนี่ยเหมือนสภาพจิตใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นได้ชัดจากสีหน้าเวลาขึ้นชกเหมือนคนไม่มีความกระตือรือร้นในการชกนะครับ คืออาวุธเจ้าตัวเป็นคนที่อาวุธหนักแรงคมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทั้งแข้งซ้ายหมัดซ้ายคมๆมีศอกมีเข่าอาวุธครบถ้วนนะฮะแล้วมีความแม่นยำมีความหนักในตัวด้วย แต่ว่าหัวจิตหัวใจครับดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ดูไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นอย่างที่ว่าไป แต่ในไฟต์ล่าสุดดูเหมือนเจ้าตัวกระปี้กระเป๋าสดชื่นขึ้นเยอะนะครับ ย้ายมาอยู่สอสมหมาย ย้ายมาสอสมหมายไฟต์แรกก็เป็นการแพ้อยู่นะฮะดูดีขึ้นแต่ยังแพ้น็อกอยู่ แต่ไฟต์ล่าสุดก็น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้ ก็ต้องมารอดูกันว่าสภาพจิตใจเจ้าตัวจะดีขึ้นมากมายแค่ไหน และความกระตือรือร้นในการชกจะมีมากขึ้นแค่ไหนแต่จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดของก้องไกลก็คือเป็นนักชกที่การ์ดเปิดนั่นแหละครับหลวมมากคือโดนอาวุธคู่ต่อสู้ตลอดเลยนะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะออกอาวุธได้ดีมีน้ำหนักแต่การ์ดนี่หลวมมาทุกไฟฮะเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกเลยครับเห็นประจำเลย ผมว่าถ้าเจ้าตัวเสริมความป้องกันตัวให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย น่าจะอนาคตอีกยาวไกลนะครับผมแต่ว่าเป็นมวยที่หลวมแบบนี้ก็มีสิทธิ์แพ้น็อกแหละครับผมไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกก็ต้องมารอดูกันว่าไฟนี้เจ้าตัวจะยังคงเก็บความมั่นใจและสามารถชนะติดต่อกันเป็นไฟที่ 2 ได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอเชียร์รอชมกันนะครับข้ามมาที่แอนตากาเซมนะครับผมนักชกจากเบรุตวัย 25 ปีนะฮะสูงยาวเข่าดีเลยเหลือเกิน ต่อยในรายการ ONE ลุมพินีมา 6 ไฟต์นะฮะเป็นชนะ 3 แพ้ 3 รูปร่างดีเลยทีเดียวมีความสูงยาวได้เปรียบคู่ชกค่อนข้างเยอะนะครับไฟต์ล่าสุดก็ชนะวรพลสอเดชพันธ์ไป ซึ่งเจ้าตัวใช้ความสูงยาวนี่แหละให้เป็นประโยชน์ การออกอาวุธของเจ้าแอนตาคาเซมเนี่ยจะเป็นมวยหมัดที่ค่อนข้างแม่นนะฮะแขนยาวๆขายาวๆเนี่ยและด้วยความช่วงแขนที่ยาวแหละมันทำให้ต่อยคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับมีความแม่นยำในตัวทำให้คู่ต่อสู้ที่มาชกกับแกเนี่ยค่อนข้างที่จะชกยากนะฮะแต่เจ้าแอนตาคาเซมก็ยังมีจุดบอดให้เห็นเหมือนกันนะครับเวลาโดนคู่ต่อสู้บดหนักๆเลยเนี่ยเจ้าตัวจะมีอาการให้เห็นนะครับว่าหายใจไม่ทันนะครับระบบการหายใจเนี่ยถึงแม้จะมีความสูงยาวอาวุธแม่นอาวุธคมแต่ว่า ระบบการหายใจยังคงต้องแก้ไขครับยังคงต้องปรับปรุงเพราะว่าเราเห็นได้ชัดเลยโดนบทหนักๆโดนอวตารบทหนักๆอย่างเงี้ยเจ้าตัวแพ้น็อกเลยนะครับผมหายใจไม่ทันและโดนอาวุธหนักๆไม่ได้เหมือนกันเจ้าแอนตาคาเซมแต่มีดีที่ความสูงยาวนี่แหละมันทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟต์นี้จะชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่2ได้หรือไม่นะครับเจ้าแอนตาคาเซมสำหรับคู่นี้นะครับก้องไกลกับแอนตาคาเซมผมชื่นชอบไปทางด้านก้องไกลนะครับผมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะฮะถึงแม้เราจะรู้ดีว่าระบบการป้องกันตัวของก้องไกลน่ะค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าสภาพจิตใจของเจ้าก้องไกลน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะน่าจะมีความกระตือรือร้นในการชกมากกว่าเดิมเยอะนะครับเห็นได้ชัดจากไฟที่แล้วเจ้าตัวมีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับและด้วยอาวุธที่หนักแรงอยู่แล้วความสูงยาวก็ได้เปรียบกันไม่มากเกินไปประมาณ8 เซนก็ถือว่ารับได้นะฮะขอแค่เสริมการป้องกันตัวสักหน่อยไม่ประมาทผมว่าอาวุธหนักแรงของเจ้าก้องไกลเนี่ยน่าจะบดแอนต้าคาเซมได้นะครับเพราะอย่างที่พูดไปเวลาแอนต้าคาเซมโดนบดหนักๆเนี่ยออกอาการให้เห็นเลยครับว่าหายใจไม่ทันแต่ก็ยังมีความแม่นของหมัดเหมือนเดิมนะครับก็ประมาทไม่ได้เลยเจ้าแอนต้าคาเซมคู่นี้ผมว่ามีนับมีน็อกแน่นอนครับก้องไกลเนี่ยไม่ชนะน็อกก็น่าจะแพ้น็อกนะ แต่ผมก็ยังเลือกเชียร์ไปที่ก้องไกลสอสมหมายนะครับความมั่นใจน่าจะเต็มเปี่ยมหัวจิตหัวใจน่าจะดีขึ้นรอชมรอเชียร์กันครับ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่แถมนะฮะเป็นมวยรุ่นใหญ่ระหว่างเดนิสบูมาทอฟจากรัสเซียพบกับอายุบบารีนะฮะจากแอลจีเรียคู่นี้ผมค่อนข้างชื่นชอบไปที่เดนิสบูมาทอฟจากรัสเซียนะครับแม้ว่าจะเป็นมวยรุ่นใหญ่แต่ว่าความเร็วการออกอาวุธการต่อยหมัดสไตล์รัสเซียยังคงมีนะครับมีความเร็วที่จัดจ้านมากและประสบการณ์ต่อยในรายการวันลุมพินีก็ต่อยมาแล้ว1ไฟต์ถ้วนนะครับส่วนอายุบารีเนี่ยเท่าที่ไปดูฟอร์มมาเนี่ยข้ามมาจากไทยไฟท์นะฮะมาเปิดตัวในรายการเป็นไฟท์แรกเจ้าตัวเป็นมวยสูงยาวเป็นมวยที่รอจังหวะออกอาวุธได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช้าผมเลยขอซื้อไปที่ความเร็วของเดนิสบูมาทอฟพ่อหนุ่มรัสเซียหนวดงามคนนี้นะฮะและประสบการณ์ที่มากกว่าตั้ง1ไฟท์น่าจะทำให้เจ้าตัวคว้าชัยไปได้ในไฟท์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันลุมพินีที่ 90 ในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมที่จะถึงนี้และส่วนใหญ่จะเป็นมวยต่างชาตินะครับต่างชาติพบกับมวยไทยไทยเจอไทยมีอยู่แค่2คู่เองที่เหลือจะเป็นต่างชาติพบไทยแล้วก็ต่างชาติฟัดกันเองนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะเดือดนะฮะแม้ว่าชื่อชั้นของนักมวยอาจจะบางคนมาใหม่บ้างแหละบางคนเราไม่คุ้นหูบ้างแหละโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยเลยวิเคราะห์ค่อนข้างที่จะยากหน่อยผมก็เลยเลือกเอาที่คู่ที่พอมีข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์แต่ผมว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สนุกอีกสัปดาห์หนึ่งเลยเพราะว่าจะได้วัดกันไปเลยว่านักชกไทยจะรอดสักกี่คนเมื่อพบกับนักชกต่างชาตินะฮะก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ไปด้วยกันนะครับและเช่นเดิมครับย้ำอีกครั้งผมไม่ใช่เซียนมวยนะครับผมก็วิเคราะห์ไปตามข้อมูลที่ได้ วิเคราะห์ไปตามฟอร์มที่ได้เห็นในโซเชียลมีเดียใน YouTube ตามที่พวกเราดูๆกันนี่แหละฮะ เรื่องราคาผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องเลย วิเคราะห์เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้น ส่วนเพื่อนๆพี่ๆชอบคู่ไหนก็ตามใจชอบเลยครับ คนไหนถูกใจเราก็เลือกเชียร์คนนั้นแหละฮะ สบายใจที่สุด โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเช่นเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ